ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ2 ซามูเอลบทที่ 17 หัวข้อวันนี้ก็คือคำปรึกษาที่พลิกชีวิตนะครับ เราจะ ดูว่าพระธรรมบทนี้ให้ข้อคิดอะไรกับเรา แล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรา มาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นทุกวันในทุกๆทางนะครับ วันนี้ในพระธรรมบทที่ 17 เป็น ช่วงเวลาหนึ่งที่ อับซาโลมเนี่ยซึ่งเข้ามายึดครอง เยรูซาเล็มได้แล้วเขาก็ พยายามที่จะ ทำนู่นนี่ ทำนู่นนี่นั่นนะเพื่อที่จะ ครอบครองประเทศ ทั้งประเทศเขาก็มีที่ปรึกษานะครับมีที่ปรึกษา2คนนะครับ อาหิโธเฟลคนหนึ่งแล้วก็หุชัยคนหนึ่งนะครับหุชัยเนี่ยเป็น คนที่ เคยอยู่กับกษัตริย์ดาวิดมาก่อนฉะนั้นกษัตริย์ดาวิดก็ให้เขาอยู่ใน เยรูซาเล็มเพื่อที่จะ คอย เป็นสายสืบว่า ทางอับซาโลมเนี่ย มีแนวคิดแนวทางหรือตัดสินใจในเรื่องอะไรอะไรเกิดขึ้นอะไรนะครับถ้าเกิดมีอะไรก็ บอก ดาวิดด้วยอะไรเงี้ยนะครับทีนี้เราก็จะมาดูนะผมให้หัวข้อว่าเป็น คำปรึกษาที่พลิกชีวิตนะครับเราจะอ่านกัน นะแล้วก็ พี่น้อง คิดใคร่ครวญตามไปด้วยว่าเกิดเรื่องยังไงนะครับ ข้อที่1เป็นต้นไปนะครับและอาหิโธเฟล ทูลอับซาโลมว่าขอโปรดให้ข้าพระบาทเลือกทหาร 12,000 คนข้าพระบาทจะยกไปไล่ตามดาวิดคืนวันนี้ ข้าพระบาทจะไปทันพระองค์ เมื่อพระองค์ยังเหน็ดเหนื่อยแล้วก็อ่อนกำลังทำให้พระองค์กลัวตัวสั่นทหารทั้งปวงที่อยู่กับพระองค์ ก็จะหนีไปข้าพระบาทจะฆ่าฟันกษัตริย์เท่านั้นแล้วจะนำทหารทั้งปวงกลับมาเข้า ฝ่ายฝ่าพระบาท เมื่อคนทั้งหมดกลับมานอกจากชายคนนั้นที่ฝ่าพระบาทแสวงหาประชาชนทั้งปวงก็จะสงบสุข คำทูลนี้เป็นที่พอพระทัยอับซาโลม และบรรดาผู้ใหญ่แห่งอิสราเอลก็พอใจด้วยนะเมื่อถึงเวลานั้น อาหิโธเฟลก็บอกว่า ขอทหาร 10,000 กว่าคน 12,000 คนเดี๋ยวไล่ตามคืนนี้เลยนะแล้วก็ไปจัดการกับกษัตริย์ดาวิด แล้วก็เขาก็พอใจแต่ว่า อับซาโลมนะในข้อที่5ถึงข้อที่14เนี่ยนะครับบอกว่า อับซาโลมตรัสว่าจงเรียกฮูชัย คนอาคีเข้ามาและให้เราฟังจากเขาด้วย เมื่อฮูชัยเข้ามาเฝ้าอับซาโลมจึงตรัสถามเขาว่าอาหิโธเฟลว่าอย่างนี้แล้ว เราควรจะทำตามคำแนะนำของเขาหรือไม่ ถ้าไม่ท่านจงพูดมา หุชัยจึงทูลอับซาโลมว่า คำปรึกษาซึ่งอาหิโธเฟลแนะนำในครั้งนี้ไม่ดี หุชัยทูลต่อไปว่าฝ่าพระบาทเองทรงทราบแล้วว่า เสด็จพ่อและพวกที่อยู่ด้วยเป็นเหล่านักรบและจิตใจของพวกเขากำลังโกรธเหมือนหมีที่ ลูกถูกลักเอาไปในทุ่ง นอกจากนั้นเสด็จพ่อของฝ่าพระบาททรงชำนาญศึก พระองค์จะไม่ทรงพักอยู่กับพวกทหารดูเถิด ถึงขณะนี้ พระองค์ก็ทรงซ่อนอยู่ในบ่อแห่งหนึ่งหรือในอีกที่หนึ่งและเมื่อมีคนล้มตายในการสู้รบครั้งแรกใครที่ทราบเรื่องก็จะ กล่าวว่าพวกทหารที่ติดตามอับซาโลมถูกฆ่าฟัน แม้คนที่เข้มแข็งก็คนที่เข้มแข็งที่จิตใจเหมือนอย่างใจสิงก็จะสลายไปแน่เพราะอิสราเอลทั้งสิ้นทราบว่าเสด็จพ่อของฝ่าพระบาทเป็นนักรบและพวกที่อยู่ด้วยก็เป็นทหารที่แข็งกล้า แต่คำปรึกษาของข้าพระบาทมีว่าขอฝ่าพระบาททรงรวบรวมอิสราเอลทั้งหมดอย่างจริงจังสำหรับพระองค์ ตั้งแต่ดานถึงเบเออร์เชบา ให้มากมายดั่งทรายที่ทะเลแล้วฝ่าพระบาทก็จะเสด็จไปรบ พวกเรา จะเข้ารบกับเขาณที่ที่พวกเราพบเขา และพวกเรา จะเข้าโจมตีเหมือนน้ำค้างตกเหนือพื้นดิน และจะไม่มีใครสักคน แม้ตัวเขาหรือคนทั้งหมดที่อยู่กับเขาเหลืออยู่เลย ถ้าเขาถอยไปรวมกันในเมืองคนอิสราเอลทั้งสิ้นก็จะเอาเชือกมาลาก เมือง นั้นลงไปที่ลุ่มแม่น้ำจนกระทั่งไม่มีใครหาก้อนกรวดสักก้อนเดียวสักก้อนหนึ่งเจอที่นั่นอับซาโลมและคนอิสราเอลทั้งปวงว่าโอ้คำปรึกษาของฮูชัยคนอาคีดีกว่าคำปรึกษาของอาหิโธเฟล เพราะพระยาเวห์ทรงกำหนดให้คำปรึกษาอันดีของ อาหิโธเฟล พ่ายแพ้ เพื่อพระยาเวห์จะทรงนำเหตุร้ายมาอย่างอับซาโลม พี่น้องครับ นี่ก็เป็นคำปรึกษา คำให้คำปรึกษาของฮูชัยที่ให้กับ อับซาโลม นะบอกว่าโอ้ของอาหิโธเฟลไม่ดีหรอกนะรู้เปล่าว่าเสด็จพ่อเนี่ยเป็นนักรบ แล้วก็เป็นนักวางแผนนักยุทธศาสตร์ตอนนี้เนี่ยนะ พวกเขาทหารทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่โดน เอาลูกไปอ่ะเขาก็โกรธเคืองมาก แล้วก็ พ่ออาจจะหลบอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ เมื่อเราออกไปสู้รบแล้วก็ถูก พวกทหารที่ เก่งกล้าเนี่ยฆ่าฟันทหารของพวกเราแบบคนทั้งประเทศคือคนที่แข็งแกร่งก็จะเสียกำลังใจไป แล้วในเวลานั้นเนี่ยเราก็จะพ่ายแพ้เอาอย่างนี้ดีกว่าให้อับซาโลม รวบรวมคนทั้งประเทศเลยนะในพระคัมภีร์บอกว่าดาน ตั้งแต่ดานจนถึงเบเชบาคือเหนือสุดใต้สุดของประเทศอิสราเอลให้รวบรวมมากพอแล้วก็ค่อยออกไปรบออกไปสู้แล้วก็ในเวลานั้นเนี่ยเราเจอที่ไหนก็จัดการได้เลย เพราะว่ายังไงก็หนีไม่รอดอยู่แล้วโอ้อับซาโลมก็บอกว่าโอ้แบบนี้ดีกว่า นะแล้วคำปรึกษานี้ในพระคำของพระเจ้าบอกว่า เป็นคำปรึกษาที่อยู่ในการควบคุมขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อ ให้ อับซาโลมเนี่ยพ่ายแพ้ เรามาอ่านกันต่อนะครับข้อที่15ถึง29เมื่อให้คำปรึกษาแบบนี้แล้วฮูชัยทำอย่างไรนะครับฮูชัยก็ส่งคนไป เตือนนะส่ง สารเนี่ยนะไปให้กับ กษัตริย์ดาวิดเนาะ แล้วฮูชัยจึงบอกสาดกและอาบิยาธาปุโรหิตทั้งสองว่า อาหิโธเฟลให้คำปรึกษาอย่างนั้น อย่างนี้แก่อับซาโลมและพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลและข้าพเจ้าให้คำปรึกษาอย่างนั้นอย่างนี้ บัดนี้จงรีบส่งคนไปทูลดาวิดให้ทรงทราบว่าคืนนี้อย่าทรงค้างในที่ราบของถิ่นทุรกันดารให้เสด็จไปให้เสด็จข้ามไปให้ได้เกรงว่าพระราชาและทหารทั้งสิ้นที่อยู่กับพระองค์จะถูกกลืนไปหมด ฝ่ายโยนาธานและอาหิโธเฟลขออภัยอาหิมาอัสกำลังคอยอยู่ที่ เอนโรเกน แล้วมีสาวใช้คนหนึ่งไปบอกให้เขาทั้งสองทราบแล้วเขาทั้งสองก็ไปทูลกษัตริย์ดาวิดให้ทรงทราบเพราะเขาทั้งสองไม่สามารถเข้าไปในเมืองให้คนเห็นคือมีสองคนที่คอยอยู่นอกเมือง แล้วก็ ปุโรหิตเนี่ยก็ใช้ผู้หญิงคนหนึ่งให้ไปบอกสองคนนี้เพราะสองคนเนี่ยจะเข้ามาในเมืองไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวคนเห็น แต่ว่าในเวลานั้นข้อ18นะแต่มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเห็นพวกเขา จึงไปทูลอับซาโลมให้ทรงทราบเขาทั้งสองก็รีบไปจนถึงบ้านชายคนหนึ่งที่บาฮูริม เขามีบ่อน้ำอยู่ที่ลานบ้านเขาทั้งสองจึงลงไปอยู่ในบ่อนั้นภรรยาของเขาก็เอาผ้ามาปู ปิดปากบ่อแล้วก็เกลี่ยปลาย ข้าวตาก อยู่บน นั้นไม่มีใครทราบเรื่องเลย นะสองคนนี้พอรู้ว่ามีคนรู้ว่าเขา กำลังสอดแนมอยู่อะไรเงี้ยนะลำก็ อับซาโลมรู้ทีนี้เขาก็เลยหนีไปจนถึงบ้านหลังนี้นะครับก็แอบอยู่ในบ่อนะเจ้าของบ้านก็ปิดบ่อปิดอะไรต่างไม่มีใครรู้เลยนะครับ ในข้อที่ 20 นะครับเมื่อพวกราชการของอับซาโลมมาถึงที่บ้านหญิงคนนั้นหญิงคนนี้ก็ถามว่าอาหิมาอัส กับโยนาธานอยู่ที่ไหนหญิงนั้นก็ตอบพวกเขาว่าเขาทั้งสองข้ามลำธารไปแล้วเมื่อพวกเขาค้นหาไม่พบก็กลับไปเยรูซาเล็ม เมื่อคนเหล่านั้นไปแล้วเขาทั้งสองก็ขึ้นมาจากบ่อไปทูลกษัตริย์ดาวิดให้ทรงทราบเขาทั้งสองทูลดาวิดว่าขอทรงลุกขึ้นและรีบข้ามแม่น้ำไปเพราะอาหิโธเฟลให้คำปรึกษาต่อสู้พวกฝ่าพระบาทอย่างนั้น ดาวิดก็ทรงลุกขึ้นพร้อมกับทหารทั้งหมดที่อยู่กับพระองค์ และพวกเขาก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดนพอรุ่งสางก็ไม่มีใครเหลือสักคนที่ ยัง ไม่เหลือ สักคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดน เมื่ออาหิโธเฟลเห็นว่าไม่มีใครทำตามคำปรึกษาของท่านก็ผูกอานลาขึ้นขี่กลับไปบ้านในเมืองของท่าน เมื่อสั่งเสียเรื่องครอบครัวของท่านเสร็จแล้วก็ผูกคอตาย เขาจึงเอาศพฝังไว้ที่อุโมงค์บิดาของท่าน ดาวิดเสด็จมายังเมืองมาหานาอิม ส่วนอับซาโลมกับคนอิสราเอลทั้งสิ้นที่อยู่กับพระองค์ก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดน อับซาโลมทรงตั้งอามาสาเป็นแม่ทัพแทนโยอาบ อามาสาเป็นบุตรของชายคนหนึ่งชื่อ อิรา คนอิสราเอลที่แต่งงานกับอาบิการบุตรีของนาฮัส น้องสาวของนางเสรุยามารดาของโยอาบ ฝ่ายคนอิสราเอลและอับซาโลมตั้งค่ายอยู่ในแผ่นดินกิเลอาดเมื่อดาวิดเสด็จมาถึงมาหานาอิม โช บีบุตร นาฮัสชาวเมืองรับบาแห่งคนอัมโมนและมาคีบุตรอัมมีเอลชาวโลเดบา และบาซินไล ชาวกิเลอาดจากเมือง โรเกลิม ได้ขนที่นอน อ่างน้ำและเครื่องภาชนะดินข้าวสาลีข้าวบาเล และแป้งข้าวคั่วถั่วถั่วแดงและเม็ดถั่ว น้ำผึ้งเนยแกะและเนยแข็งที่ได้มาจากฝูงสัตว์ถวายแด่ดาวิดและให้พวกทหารที่อยู่กับพระองค์รับประทาน เพราะ พวกเขาพูดว่า พวกทหารหิวและอ่อนเพลียและกระหายอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับนี่คือเรื่องราวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่กษัตริย์ดาวิดหนีการตามล่าของอับซาโลมนะครับก็ เต็มไปด้วยความยากลำบากเนาะเป็นช่วงหนึ่งของกษัตริย์ดาวิดที่ตกต่ำ ในขณะที่ ตัวเองเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลอยู่พี่น้องครับในชีวิตของ คนคนหนึ่งเนี่ยก็จะขึ้นขึ้นลงลงที่ไม่แตกต่างกันหากว่าชีวิตของเราเนี่ยเจอกับ สิ่งที่ ตกต่ำลำบากในเวลานี้นะครับขอให้รู้ว่าคนอื่นก็เป็นเหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยใจหรืออย่าเพิ่งหยุดนะครับเรามาดูว่าในพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่าน คือมีคำปรึกษา คนที่ก้าวไปข้างหน้าหรือไปสู่ความสำเร็จล้วนแล้วแต่มีคำปรึกษามีที่ปรึกษาที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านหรือว่าไม่จะเป็น บุคคลที่ เขา รู้ว่า ความคิดความอ่านของตัวเองเนี่ยก็มีข้อจำกัดฉะนั้นเขาต้องการที่ปรึกษากษัตริย์อับซาโลมก็เหมือนกัน แล้วก็ดาวิดก็มีที่ปรึกษาเหมือนกัน ที่จะให้คำปรึกษาในการเลือกในการตัดสินใจนะครับดังนั้นการเลือกการตัดสินใจเราเห็นว่าในพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านในวันนี้เนี่ยนะครับ อับซาโลม มีที่ปรึกษาที่ ตัวเองเนี่ย ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็เชื่อถือในความรู้ความสามารถแต่ว่าคำปรึกษาที่ได้มา ก็เป็นคำปรึกษาที่ไม่สามารถที่จะสู้คำปรึกษาที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ พระเจ้าทรงควบคุมแล้วก็ครอบครองเหนือคำปรึกษา หากว่าชีวิตของเราต้องการที่ปรึกษาหรือคำปรึกษาที่ดีๆที่จะพลิกชีวิตที่จะเปลี่ยนอนาคตหรือจะเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆพี่น้องครับมีผู้เดียวที่จะให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า และเราจะหาคำปรึกษานั้นได้จากที่ไหนก็คือหนังสือของพระองค์นั่นเอง เมื่อรันที่เราอ่านพระคำของพระองค์ทุกๆวันนี่แหละคือถ้อยคำที่จะให้เราได้เห็นถึงคำปรึกษาของพระองค์ในการเลือกในการตัดสินในใจในชีวิตนะครับเราอาจจะมีคำตัดสิน คำปรึกษาที่มาจากมนุษย์เยอะนะครับคนรอบข้างเมื่อจะเป็นคำปรึกษา ให้คำปรึกษาในเรื่องของการเงินเรื่องของสุขภาพเรื่องของการทำธุรกิจการงานอาชีพหรือ ครอบครัวหรือคำปรึกษาด้านจิตใจสารพัดให้คำปรึกษาเลยนะนักจิตวิทยานักบำบัดอะไรต่างๆเต็มไปหมดนะครับพี่น้องครับแต่ไม่สามารถที่จะสู้ พระคำของพระเจ้าหรือคำปรึกษาที่มาจากพระเจ้าในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาที่รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรารู้ว่าอนาคตของเราเป็นอย่างไรรู้ว่าในเวลาเราคิดยังไงเรารู้สึกยังไง แล้วเรากำลังจะตัดสินใจในเรื่องอะไรพระองค์ทรงรู้หมดเลยฉะนั้นไม่มีผู้ใดที่เป็นที่ปรึกษาดีเท่าพระเยซูเอเมนนะครับเวลาเราเข้าไปในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลเราก็จะพบว่ามีโค้ชชีวิตเนี่ยเยอะนะครับให้แนวคิดแนวทางในการใช้ชีวิตให้กำลังใจคนให้ ทางเลือกทางตัดสินใจให้กับคนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าโค้ชชีวิตที่ดีที่สุดมีเพียงผู้เดียวนี่คือพระเยซูคริสต์เอเมนนะครับ พระองค์ทรงเป็นโค้ชชีวิตให้กับเราฉะนั้นคำปรึกษาที่มีมากมายทั้งหลายแหละ เราจะต้อง เลือกแล้วก็ดูให้ดีที่สุดเพราะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเหมือนอับซาโลมนะครับ ก็จะได้ที่ปรึกษาที่แย่ๆที่ปรึกษาที่ ไม่สามารถที่จะนำเขาไปสู่ความสำเร็จแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้เรามี แบบอย่างก็คือ ดาวิดซึ่งมีที่ปรึกษา นะชื่อว่าหุชัยซึ่งเคยให้คำปรึกษาหรืออยู่เคียงข้างดาวิดมาก่อนแล้วก็ตอนนี้เขาอยู่ในพื้นที่ของอับซาโลมเขาก็ให้คำปรึกษาที่ เป็นการแทรกแซงที่มาจากพระเจ้า จนทำให้ดาวิดเนี่ย รู้แนวคิดแนวทางในการที่จะต้องตัดสินใจแล้วก็ไปยัง เอาออกจากพื้นที่ที่อันตราย นะพื้นที่ที่วิกฤตพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยไปสู่ที่ที่ปลอดภัยพี่น้องครับถ้าเรามีที่ปรึกษา ที่มาจากพระเจ้าเป็นที่ผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเป็นผู้ที่ติดสนิทกับพระเจ้าเป็นผู้ที่ เชื่อฟังพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าชีวิตที่เป็นแบบนี้เนี่ยจะมีถ้อยคำหรือคำปรึกษาที่ทำให้ ชีวิตของเราเนี่ยพลิกสถานการณ์ได้ จากสถานการณ์ที่วิกฤตสถานการณ์ที่ลำบากสถานการณ์ที่ตกต่ำสถานการณ์ที่อันตรายสถานการณ์ที่ไปต่อไม่ได้เนี่ยมันจะไปสู่สถานการณ์ที่พลิก จากจุดนั้นไปอีกจุดหนึ่งที่ดีกว่าเดิมเอเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นในหนังสือของพระเจ้าในวันนี้นะครับ มาถึง ข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าเนาะผมอ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้วผมก็คิดใคร่ครวญ ส่วนตัวประเมินส่วนตัวแล้ว ผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองแล้วผมเชื่อว่าคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่ ดีสำหรับเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนั่นคือว่าคำปรึกษาที่คุณมีหรือที่เคยรับเป็นอย่างไรบ้างผมเชื่อว่าทุกคนเคยรับการให้คำปรึกษาถูกไหมครับแล้วคำปรึกษาเหล่านั้นที่เรารับมาเนี่ยเป็นคำปรึกษาที่มันใช้ได้ไหมเป็นคำปรึกษาที่มาจากพระเจ้าหรือเปล่าเป็นคำปรึกษาที่ ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นไหม หลายๆครั้ง เรา ไม่มีที่ปรึกษาเรา พยายามมองดูคนรอบข้างไปดูสื่อไปดูแนวคิดแนวทางต่างๆแล้วก็อาศัยดู คนรอบข้างแต่ในชีวิตของพวกเขาแล้วก็เอามาเลือกเอามาตัดสินใจพี่น้องครับก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าสิ่งที่ น่าจะต้อง น่าจะต้อง ทำมากกว่านี้ก็คือเราก็ต้องเช็คให้ดีว่าแนวคิดแนวทางเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นแนวคิดแนวทางที่ ขัดต่อน้ำพระทัยพระเจ้าหรือเปล่า ขัดต่อพระประสงค์ของพระเจ้าไหมถ้าเรารับคำปรึกษาหรือ อิทธิพลต่างๆที่อยู่รอบข้างเราเพื่อเป็นการตัดสินใจเลือกตัดสินใจของเราแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าพี่น้องครับนั่นคืออันตรายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันจะเป็นอะไรที่จะนำเราไปสู่หายนะหรือไปสู่ปัญหาวิกฤตชีวิตมากขึ้นถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคำปรึกษานั้นเป็นมาจากพระเจ้าหรือเป็นคนที่ มี ชีวิตที่ดีชีวิตที่เป็นแบบอย่างในทางของพระเจ้าให้คำปรึกษาให้แนวคิดแนวทางเป็นแหล่ง ความรู้ที่เป็นช่องในโซเชียลที่เป็นที่ยอมรับนะในคริสตจักรหรือในกลุ่มผู้เชื่อ ถือว่าเป็นคำปรึกษาที่เป็นแนวคิดแนวทางในการที่จะเอามาเลือกในการตัดสินใจที่จะทำตามที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เราเองอาจจะเคยให้คำปรึกษา กับคนอาจจะมีเพื่อนมีคนรู้จักมาขอคำปรึกษาจากเรา พี่น้องเราเอาคำปรึกษาที่ไหนไปให้กับเพื่อนของเราไปให้กับคนรอบข้างไปให้กับคนที่เขาเผชิญกับวิกฤตหรือเผชิญปัญหาเหล่านั้น เราเอา พื้นฐานความรู้ความรู้ความเข้าใจของมนุษย์หรือว่าเอาความรู้ที่มาจากพระคำของพระองค์ ผมก็เอามาคิดของผมเองว่าเอ๊ะเวลาคนเอามาเข้ามาปรึกษาหรือขอคำแนะนำเนี่ยแล้วผมเอาคำแนะนำจากไหน พี่น้องครับ ผมก็ต้องศึกษาพระคำของพระองค์ให้มากเพื่อที่จะสะสมถ้อยคำของพระองค์แนวคิดแนวทางในการตัดสินใจที่มาจากพระคำของพระองค์ให้มากเพื่อที่จะบอกแล้วก็แนะนำแล้วก็ไม่เพียงแค่ศึกษาแต่จะต้องเอามาใช้ในชีวิต เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ไปแบ่งปันให้กับคนได้ถ้าเกิดว่า ผมมีปัญหาทางการเงิน นะในพระคำของพระเจ้าก็มี แนวคิดในทางเรื่องของการจัดการการเงินเนี่ยเยอะมากแต่ว่าผมไม่ได้เอามาใช้นะในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยมีเงินเท่านี้ยังไม่สัตย์ซื่อเลยแล้วก็จะมีเงินมากแล้วสัตย์ซื่อได้ยังไงมีเงินน้อยยังติดหนี้เลยถ้าเกิดมีเงินมากจะมีปัญหาแค่ไหนพี่น้องครับถ้าเกิดว่าชีวิตไม่ได้เป็น แบบอย่างหรือไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะให้คำปรึกษาหรือชี้แนะให้คนอื่นได้ถูกไหมครับถ้าเรามีปัญหาเรื่องการเงินเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นที่มีปัญหาการเงินได้ถูกไหมครับฉะนั้นเราก็เอามาอ่านคิดใคร่ครวญแล้วว่าเอ๊ะพระธรรมของพระเจ้าบอกเราอย่างนี้แล้วเราเอามาใช้ในชีวิตของเราไหมเรามีคำปรึกษาดีๆที่มาจากพระคำของพระเจ้าหรือเปล่า นี่ก็คือสิ่งที่ผมเองก็มาถามตัวเองและผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่น้องทุกคนก็สามารถที่จะเอาคำถามนี้ถามตัวเองด้วยเหมือนกันว่าแล้วเราเอาพระคำของพระเจ้าเป็นแนวคิดในทางในชีวิตของเราได้อย่างไรพี่น้องครับคำถามต่อมาคือจะมีคำปรึกษาที่พลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้อย่างไร อย่างที่เล่าอย่างที่บอกก็คือมันไม่มีสถานการณ์มันไม่มีคำปรึกษาใดที่ดีเท่ากับพระเยซูฉะนั้นการติดสนิทกับพระเยซูแล้วก็การเอาพระคำของพระองค์อ่านพระคำทุกวันใคร่คิดใคร่ครวญทุกวันแล้วก็ทำตามทุกวันนี่แหละจะมี ถ้อยคำหรือคำปรึกษาที่ สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ได้ สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ได้จริงๆนะครับ ผมเจอกับสถานการณ์ต่างๆ พอสมควรนะครับอาจจะไม่มากเท่ากับหลายๆคนแต่ว่าพอประมาณที่จะแบ่งปันหนุนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรืออะไรต่างๆผมก็เจอวิกฤตแล้วก็ไม่มีผู้ใดที่จะให้คำปรึกษาเท่ากับพระเยซูคริสต์ฉะนั้นผมจึงเข้ามาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าทุกวันเพื่อที่จะมีถ้อยคำหรือความคิดในการตัดสินใจต่างๆแล้วก็มีประสบการณ์กับผมจะหนุนใจกันและกันให้พึ่งคำปรึกษาจากพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องครับเพื่อนของเราพี่น้องของเรานะครับ มีปัญหาเจอวิกฤตเนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่าเราจะให้เขามาพึ่งที่ปรึกษา จากพระเจ้ามาพึ่งคำปรึกษาจากพระเจ้า ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้เชื่อพระเยซูเขาไม่ได้มาเชื่อในพระเจ้า แล้วเขาจะเอาคำปรึกษาจากพระองค์ได้อย่างไร ถูกไหมครับแต่ก็บางคนเป็นคริสเตียนแต่ว่าก็ยังไม่เข้มแข็งแล้วก็ยังไม่ เต็มที่กับการอ่านหนังสือของพระเจ้าหรือการทำตามหนังสือของพระองค์ ฉะนั้นการที่เราจะบอกให้เขาโอ๊ยคุณต้องปรึกษาพระเยซูจะต้องเอาหลักการของพระเยซูเขาก็เป็นเรื่องยาก แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือว่า ตัวของเราเอง ปรึกษาพระเจ้า ตัดสินใจตามที่พระเจ้าทรงนำ หาแนวคิดในทางที่อยู่ใน พระประสงค์ของพระเจ้า นะพึ่งพระเจ้าทุกวันอ่านพระคำของพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ทุกวันแล้วชีวิตที่ มีที่ปรึกษาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดพลาดเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอยู่เสมอ แบบนี้ก็จะทำให้คนรอบข้างคนอื่นเนี่ยเห็นถึงชีวิตของเราที่เจอวิกฤตเหมือนกันเจอปัญหาเหมือนกันแต่ มัน มีที่ปรึกษามันมีถ้อยคำคำพูดดีๆหรือวันหนึ่งเขาก็เห็นว่าชีวิตของเราก็ผ่านสถานการณ์วิกฤตต่างๆได้นะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับคนทั่วไปเจอปัญหาเหมือนกับคนอื่นแต่ว่าเราผ่านได้ วันหนึ่งเมื่อเขาเปิดใจเราก็จะมีโอกาสว่าอ๋อมีพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ตอนนั้นทำแบบนี้แบบนั้น แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์ช่วยคุณได้เมื่อเขาเปิดใจเชื่อแล้วก็มอบชีวิต นั่นแหละคือสิ่งที่เขาก็จะได้มีที่ปรึกษาที่พลิกชีวิตมีที่ปรึกษาคำปรึกษาที่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ชีวิตของเขานำชีวิตของเขาไปสู่อนาคตที่ดีได้เอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังทำตามนะครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้ เราต้องการคำปรึกษาจากพระองค์เราต้องการคำปรึกษาที่พลิกชีวิตพลิกสถานการณ์ เราไม่สามารถที่จะ หาคำปรึกษานี้ได้จากมนุษย์หรือประสบการณ์สิ่งรอบข้างแต่เราขอพึ่งพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราพระองค์เจ้าค่ะทุกครั้งที่เรา ก้าวเดินไปขอให้เราก้าวเดินด้วย ถ้อยคำ พระธรรมของพระองค์ทุกก้าวเดินพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็ม ผมก็อธิบาย ได้แค่ นิดหน่อยแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์อธิบายได้ทั้งหมดก็ขอพระองค์เติมเต็มให้กับเราทุกๆคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใคร ที่นำข้าไป